ครับ
พ่ออายุเท่าไหร่คะ
53
53
หมู่ 1
อ๋อ43อายุ53แต่บ้านเลขที่43นะ43
ครับ
หมู่
หมู่ 1ครับ
อ๋อ43เฉยๆเนาะเป็นยังไงบ้างพี่แบบเวลาคุยกับเราคือใกล้ชิดอายุเท่าไหร่
อายุ19ค่ะ
โอ้ห่างกันเยอะมาก8 ปี เป็นสาวสองคนนั้นจริงเนี่ยที่ทำเนี่ยพ่อถ้าเขาจะมาขอขมาศพเนี่ยพ่อว่ายังไง
มาบ่ได้ดอกครับ
ทำไมอะพ่อ
รับบ่ได้ครับ
อืม เคยเห็นเขาไหมคะ
เคยเห็นอยู่ประมาณสองเทื่อ
อืมเป็นยังไงเหมือนเป็นผู้หญิงไหมเรารู้ไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นหรือเป็นกระเทย
เอาก็ บ่รู้ว่าเป็นผู้ชายจักเทื่อ จนเราก็รู้มื้อนี้เลย
อืม อืม
ลูก
ลักษณะ
เขาเป็นผู้ชาย
ความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ลูกก็บ่เคยบอก อันนั้นบ่รู้ เพราะว่าพ่อนี่ไปทำงานตลอด
เขาฮักกันดีบ่
ก็แต่กี้ก็ได้ยินว่าเขาก็บ่รู้จักคือกัน เพราะว่าพ่อนี่บ่ได้อยู่บ้าน
บ่ค่อยได้อยู่บ้านพ่อไปหาแต่เงิน
มีแต่หาเงิน
พ่อก็ไปอยู่บ้านทำงาน
พ่อบ่ได้อยู่บ้าน พ่อมีแต่ไปทำงานอย่างเดียว
หาเงินให้ลูกเรียน
เราก็มาบ้านนี่ล่ะ แต่ว่าลูกสิเฮ็ดเรือนนี่ล่ะเลยกลับคืนมาเฮ็ดให้ลูก
อืม แล้ว เรื่องคดีเนี่ยอยากจะให้ตำรวจเขายังไงบ้าง
อันนั้นก็บ่ทันได้รู้ครับ ต้องไปถามผู้แม่กุ้งแม่ซุมนี้ก่อนครับ
อ่านคิดอีหยังบ่ทันออก
ตัวนี้ผมนี่ยังสมองยังบ่ทันทำงานอิหยังเลยครับ ปวดหัวอยู่
อืม ลักษณะลูกคนนี้เป็นยังไงบ้างกับเราเนี่ย
ลูกชาย
เออเป็นยังไงบ้าง
ลูกชายนี่
บ่มีที่ติดอก
ครับเอานำพ่อหมดทุกอย่างบ่มีหม้องติ
อืม
ลูกชายเขาดีแฮงเพื่อเรียนจบก็ทำงานต่อเลย
อืม บอกจั่งใดก็เอาครับ
อืม
ถ้าคันบ่รู้ว่าความนี้มันเป็นจั่งซี้นี่บ่รู้อีหลี แต่ว่าพอเพิ่นว่าพ่อบอกจั่งใดก็ครับเอาเบิดนั่นล่ะ ครับ บ่เคยว่าเถียงพ่อเถียงแม่ดอก บ่เถียง บ่เคยเถียงพ่อเถียงแม่จักเที่ย
ขยันทำมาหากินดีบ่ล่ะ
ครับ ตลอดรายการ เรื่องการงานทำมาหากินบ่ต้องห่วง ไปเฮ็ดงานไสนี่เขามีแต่คนรัก
บ่ได้กินข้าว
คิดว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องหยังครับพ่อคิดว่า
อืม ไสเกาะ
เอาหัวอาหารดันไปตุ้นมัน
คิดว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องหยัง
อันนี้ยังบ่ทันได้รู้เลยครับ เพราะว่าผมนี่บ่ทันรู้เรื่องอิหยังเลย
แต่ทำแต่ว่าทะเลาะกัน
อืม จักสิขัดเรื่องอิหยัง เพราะว่าบ่เคยเว้าอิหยังให้พ่อฟังจักเที่ย เพราะว่าพ่อเราก็ลงมาหว่างโควิดนี่
อ๋อ
เพราะว่าลงมาจากเฮ็ดงานแล้วก็ติดกักอยู่เรือนเอื้อยแล้วก็มาเฮ็ดเรือนเจ้าของเท่านั้น เพราะว่าพ่อบ่ได้อยู่บ้าน พ่อไปเฮ็ดงานตลอด
รู้สึกช็อกไหม
เพราะเพิ่นนี่แน่นอกแน่นใจแรง บ่รู้จักสิเว้าจั่งใดล่ะ พ่อนี่
อยากเรียกร้องทางเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ติดตามจั่งใดครับ
อันใดครับ
อยากเรียกร้องทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เพิ่นเร่งติดตามนะครับ ช่วยบอก
ก็อยากเรียกร้องอยู่แหล้วครับ ก็ต้องเรียกร้องให้เพิ่นติดตามให้ครับ แต่ว่าบ่ให้มาพี้ดอก อั่น ให้ เออ
ให้มันได้ไวๆให้ได้มื้อนี้มื้ออื่นแฮ่งดีเด้อล่ะเอ
ก็ให้มันได้ไวไวล่ะครับ ก็คือต้องการ
้
ให้เขาจับได้ไวไวล่ะครับ
ย
ก็ต้องการให้ตำรวจทางเจ้าหน้าที่นี่จับได้ไวไว
อืม
อือ
เป็นจั่งใด
มันเป็นจั่ง
มันเป็น
จังขา
ใด
จั่งใดมันคือ
กัน
มันจั่งมาฆ่าคักฆ่าแน่
กล้าฆ่าลูกผมคักแท้ คือทั้งที่ลูกผมนี่คือบ่เคยว่าเป็นจั่งใดจักเที่ย
มันก็บ่เคย
บ่เคยด่า บ่เคยร้าย
เลี้ยงมาตลอดแต่พัดรู้จักกันมา
อือ
คือนั่งนั่นบ่ทันหามานี่แต่ผู้นี้ทำงานกันนี่เด้ไอ้ผู้ชาย
ลูกผมนี่มันบ่เคยเป็นคน เว้าแรงจักเที่ยเดะ
เงินก็บ่เคยว่าเอามาให้พ่อให้แม่
ไม่เคยขัดใจใคร
ครับบ่บ่มี
จักเที่ยเฮ็ดงาน
ของไผของหนูติ
เลยครับ จำพวกกินเหล้าเมายาอิหยังนี่ก็
เอาอยู่ในบ่อน
บ่ต้องเว้าหาเรื่องกินกิน บ่ แต่ว่าบ่เคยว่าผิดใจไผจักเที่ย
เออ
มีแต่คนรักไปเฮ็ดงานไสก็ช่าง
บ่แม่นก็เอามาหมุนหัวพี่มานอนเฝ้า
มีแต่คนรัก มีแต่คนมาหา
ลงทราบ
เรียน เรียนอาชีวะค่ะหนูย้ายเข้าไปอยู่กับพี่อีกปีหนึ่งค่ะแล้วก็คือตอนที่ย้ายเข้าไปก็คือพูดคุยกันปกติค่ะแล้วก็เพิ่งจะมาสนิทกันช่วงต้นปีอะค่ะ
เออ แล้วเราเห็นสาวสองคนนี้ไหมตอนที่อยู่กับพี่
เห็นค่ะคือเขาอยู่ด้วยกันตลอด
ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงเขามีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไหม
ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือปกติค่ะแต่ว่าเพิ่งจะมา ทะเลาะกันช่วงต้นปีค่ะ
เขาทะเลาะเรื่องอะไร
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะคือพี่ไม่ได้พูดให้ฟัง
ที่เราได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินค่ะเพราะหนูคือห้องพี่อยู่ห้องแรกแต่หนูเช่าอยู่ห้องที่สี่
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ใกล้กันเฉยๆแต่เราเห็นว่าทะเลาะกัน
ก็คือหนูไม่ได้เห็นแต่พี่มาเล่าให้ฟัง
มาบ่นว่ายังไงบ้าง
ก็บอกว่าก็ทะเลาะกันเหนื่อยก็คือไม่อยากอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็บอกว่าจะย้ายหอออก แต่ฝ่ายหญิงที่ ฆาตกรนะคะคือเขาไม่ยอมอะค่ะ ก็คือแบบ ถ้ามึงจะไปมึงก็ต้องเอากูไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทำไมเขาถึงอยากจะหนีอ่ะ พี่อ่ะ
คือแบบมัน ทะเลาะกันบ่อยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะทะเลาะกันบ่อยคือ
เรื่องหึงหวงไหม
อันนี้ก็คือถ้าบอกว่าเลิกกันก็คือเลิกกันนานแล้วนะคะไม่น่าจะมีเรื่องหึงหวง
อ๋อแต่เขายังตามมาหาอยู่เหรอหรือยังไงเลิกกันเนี่ยเขาตามมาอยู่
อะไรนะคะ คือเลิกกันแต่ว่ายังอยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อ แล้วเรื่องคดีเป็นยังไงวันนี้ไปหาตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง
ก็คือคดีก็บอกว่าจะออกหมายจับค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะวันไหน ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเขาจริงๆเนี่ยเขาอยากจะมาขอขมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่หนูไม่ให้ยังไงหนูก็ไม่เอาหนูไม่ยอม
เขาจะมาขอโทษพ่อแม่อย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่คือหนูไม่เอาเลยหนูไม่ยอม
คิดว่าเขาขัดแย้งกันเรื่องอะไรตอนที่เราไปอยู่ใกล้ๆ
ไม่ยังอันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่าพี่ชายบอกแค่ว่าทะเลาะกันไม่ได้บอกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร